ตื่นได้แล้ว นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยฮะ รู้ไหมวันนี้วันอะไร ก็วันหยุดไงแม่ ผมง่วงนอน วันหยุดสักทีอะให้ผมพักผ่อนเถอะ วันนี้แม่จะพาไปกินข้าวนอกบ้านนะ ไปไหม ไปครับ แหม พอจะไปข้างนอกไปเลยนะ ก็ผมอยากไปนี่ ไปเปลี่ยนชุด ไปอาบน้ำไปเปลี่ยนชุดซะ ครับ จ้า โอ้ไปอาบน้ำดีกว่า เอ้ย ไม่ต้องอาบน้ำดีไหมอะอาบน้ำก็อาบน้ำ อาบน้ำก่อนนะทุกคน ชุดไหนดีอะหล่อๆทั้งนั้น โอ้ชุดนี้ก็สวย ชุดนี้ก็สวยแล้วชุดไหนดีเนี่ย โอ้ชุดนี้ได้นะเนี่ย ผมเอาชุดนี้ได้ไหมครับ ได้จ้าไปไปกันเลย ครับแม่ ว่าแต่แม่จะเดินไปเหรอครับ ใช่จ้ะอยู่ไม่ไกลนี้เอง ใกล้ๆนั่นน่ะ โอ้ดีจังเลย ไม่ต้องเหนื่อยด้วย ใช่ใช่ใช่ป่ะ นั่นน่ะอยู่แค่ตรงนี้นั่นเอง ใกล้ถึงแล้วเนี่ย โหเร็วมากเลยครับแม่ ใช่แล้วแหละ <coughs> เสียงหาย แม่เสียงหายอืม <coughs> โอเคมาละ <coughs> ก็อาจจะเสียงหายหน่อยนะทุกคน อ่ะ จะกินอะไรสั่งได้เลยนะลูก แม่ขอกินประมาณเป็น ไหนดูหน่อย สั่งเอาเลยนะลูกนะ แม่เอาเป็นกาแฟแล้วกันนะ เออ คุณแม่คะบูดไหมคะ ไม่บูดค่ะ ฉันลองกินแล้ว โอเคค่ะ ลูกซื้อกลับกันเถอะ ฮะ ไหนบอกว่าจะพามากินที่บ้านไงครับแม่ มาพามากินที่นี่ไงครับแม่ ผมอุตส่าห์รีบตื่นเฮ้ยเอาหน่าลูกนะ ครับก็ได้อ่ะ ไหนดูซิว่าเอาอะไรกินดีนะ มีอะไรกินบ้าง โอ้เอาน้ำชาหรือว่าแอปเปิลพายดี แอปเปิลพายก็แพงนะเนี่ย แม่ให้ตังค์ผม500 บาทใช่ไหม ใช่จ้ะ ผมเอาน้ำมะนาวข้นแล้วกันนะ อ่ะ เอากลับแล้วครับป่ากลับบ้าน เออผมไม่อยากกลับ ต้องกลับจ้ะ ก็ได้อ่ะ ป้าจ้ะลูกไป แม่ครับผมอยากกินไก่ย่าง กินที่ไหนอีกล่ะฮะ อยากกินส้มตำอะ ไม่เอาอย่างงอแง ทำไมแม่ ไม่เอาใจผมบ้างอะ แม่ก็ใจดีอยู่แล้วไงเนี่ยฮะ แม่อุตส่าห์มาซื้อแล้วนะ แหมอะ ไปเอาบนโต๊ะ แม่อะ เร็วมานั่ง กินกาแฟแล้วนะ แม่ไม่ใส่ถ้วยเขาให้เหรอ ไม่เอาจ้า กินแบบนี้นี่แหละดีแล้ว แม่อะ เออ ผมขอไปเอาก่อนนะ ลืมเหรอ เปล่าครับ เปล่าครับ เปล่าครับครับ จะอร่อยไหม แม่อร่อยไหม รู้สึกรสชาติมันแบบ เค็มๆอ่ะ เหมือนเอาน้ำปลาร้ามาใส่เลย โอ๊ย เค็มมากเลยเหรอครับ ใช่จ้ะ ผมลองกินด้วยได้ไหมครับ ไม่ได้จ้ะ มันเค็มมากเลยนะ กินของลูกไป โอเคครับ กินดีกว่า หวังว่าจะไม่เป็นเหมือนแม่เขานะ โอ๊ย มันน้ำในบ่อบึงเน่าเลย โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ต้องการคายออกก็แบบเสียแน่ๆ หรือไม่ก็เอาน้ำที่คลองแบบบูดๆมา อยากจะอ้วกมากเลย แม่คะโกงกันชัดๆ โอ้ย ใจร้าย เสียไปตั้ง 300 บาท แพงก็แพง ไม่อร่อยก็ไม่อร่อย อย่างนี้ต้องแจ้งความกันแล้ว ว่าไหมแม่ ใช่แล้วแหละ ต้องแจ้งความกันแล้ว ปะ ตัดไปที่ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง พ่อ วันนี้หนูอยากไปกินร้านอาหารอันนั้นน่ะ อยากกินน้ำ ได้สิลูก อ่ะ พ่อให้ไป 200 บาทนะ ขอบคุณค่ะ รีบไปรีบมานะ ค่ะ ถึงแล้ว พี่คะ มีอะไรกินบ้างไหมคะ สั่งเลยจ้ะ อ่ะ กินน้ำส้มแล้วกันง่ายๆ หนูขอไปกินที่บ้านได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ กี่บาทคะเนี่ย อ๋อ 400 บาท 200 บาทอะจ๊ะ โอ้โห แพงจังเลยอะ ทำไมมันแพงขนาดนี้คะ มันอร่อยนะจ๊ะ มาจากออสเตรเลียเลยนะ จริงเหรอคะป้า จริงจ้า หนูไม่ยอมจ่ายง่ายๆหรอก พ่อหนูเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูต้องไปสืบค้นให้ได้ เพราะเพื่อนหนูโทรมาบอกว่าร้านป้านี่ไม่อร่อย เหมือนบูดบูดเอาของมาบูดมาแล้วก็แพงด้วย หนูไม่ยอมซื้อหรอกค่ะ หนูจะเอาน้ำข้น เอาน้ำส้มนี้ไปทดสอบ เฮ้ยหนู เฮ้ย ฉันต้องโดนจับแน่ๆ อะไรนะคะ เบาเบาเบาโทรหาเพื่อนมาพิสูจน์ด้วยกันในห้องก่อนในร้านก่อนละกันนะ ฮัลโหล อะ ไปที่ร้านป้านั้นสิ ทำไมอ่ะทำไมต้องไป เราจะไปพิสูจน์กันว่าน้ำที่เธอซื้อมากับฉันซื้อมา มันเป็นยังไง โอเค โอเค ไปกี่โมงล่ะ ตอนนี้เลย ตอนนี้เลย โอเค โอเค ว่าแต่เธอว่างไหมอ่ะ ว่างว่างว่างกำลังจะไปแจ้งความ เฮ้ย ใจเย็นเย็นโอเค โอเค ไปลูก ไปที่ไหนอ่ะ เขาบอกไหม ก็ไปที่ร้านนั้นไง ที่เราเพิ่งไปซื้อมา อ๋อ โอเค โอเค รอจนเหงื่อตกแล้วนะเนี่ย รอแป๊บหนึ่งสิจ้ะลูก มาแล้วจ้า โอ้โห สวนทางลัดมาเลยเหรอเนี่ย ใช่ละใช่ละ มาพิสูจน์กันจ้า โอเคค่ะ พิสูจน์ทีละคนเลยของแม่อันกลางเลยนะเนี่ย กลิ่นก็ดูหอมๆนะ แต่โอ้โห อาหารรสนี่ใช้ไม่ได้ มาพิสูจน์กันจ้ะ ก็นั่งกันหมดแล้วเหรอเนี่ย ของเราเป็นน้ำส้ม กลิ่นก็แบบดูเหมือนน้ำส้มธรรมดาๆนะ แต่มันแบบรสชาติแบบไม่รู้เรื่องเลยอะทำไงดีอะเดี๋ยวไปเอากล้องตรวจเชื้อโรคก่อนนะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ค่ะ หนูไม่เชื่อใครง่ายๆหรอก กลับมาทำไมลูก หนูจะมาเอาเครื่องตรวจค่ะ ตรวจเชื้อโรค หรือไม่ก็แบคทีเรีย หรือไม่ก็ของปลอมนี่แหละ มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว มาตรวจของหนูก่อนได้ไหม โอ้โห ชัดเลย แกงส้มชัวร์ดูสิเนี่ย เห็นไหมมันขึ้นว่ามันคือแกงส้ม เฮ้ย ต่อไปของพี่ล่ะ อ่ะพี่ตรวจเลย น้ำโค้ง โอ้ my god ฉันกินไปได้ยังไงเนี่ย โอเค เธอตรวจต่อเลย บ่อน้ำจระเข้ อ้ายฉันกินไปได้ยังไงเนี่ย ผมไม่ไหวนะ ถ้าคุณทำแบบนี้ ฉันจะเอาเรื่องของแกให้สิ้นสุดเลย บอกมาดีๆนะ ใครให้แกมาทำสูตรร้านนี้ แพงก็แพง อร่อยก็ไม่อร่อย ถ้างั้นเราไปโรงพักกันไหม เออ ใจเย็นนะลูกนะ ไม่ใจเย็นแล้ว โทรหาตำรวจเลย ไม่ต้องไปโรงพักหรอก เจ้าของร้านไม่ไปง่ายๆแน่ๆ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย อย่านะ อย่าเอาฉันเข้าคุกเลย ฮัลโหลครับ ใช่คุณตำรวจไหมครับ ใช่แล้ว ใช่แล้ว มีอะไรเหรอ มีคนโกงครับ ที่ร้านโมเดิร์นคอฟฟี่ครับ โอเค โอเค เจ้าของร้านใช่ไหม ใช่ครับ รีบมาเลยนะครับ สาขา 1 เลย โอเคครับ โอเคครับ ผมจะรีบไปนะครับ โอเคครับ แค่นี้จะได้รู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไง เออ ฉันต้องรีบไปให้ได้ วันนี้ฉันไม่เอารถไปหรอก ฉันจะเดินไป <laughs> โอ้ ก็อยู่ใกล้โรงพักเราเลยนี่ ผมมาแล้วครับ โอ้โห เร็วมากเลยนะเนี่ย เจ้าของร้านคนนี้ใช่ไหมครับ เสื้อขาว ใช่ครับ จับมันเลยค่ะ เฮ้ย ขอร้องนะ ขอร้องอย่าจับฉันเลย ฉันผิดไปแล้ว อย่าทำฉันเข้าคุกเลยนะ <laughs> ไม่ แถมเจ้ายังขายแพงด้วย คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ อ่ะ ถ้าคุณไม่ยอมจ่ายเงินให้ ไม่ยอมคืนเงินให้เขา ผมก็จะจับคุณ ฉันยอมคืนเงินก็ได้ เอาเงินไปจ้ะหนู ป้าขอโทษนะจ๊ะ จ้ะ เอาเงินไปค่ะ ฉันขอโทษนะคะ โอเค เอาเงินไปค่ะ ฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไรครับ จ้ะ แค่นี้ก็จบสิ้นครับ ยอมรับไปตรงๆเลยครับ ค่ะ ไม่ต้องร้องครับ อ่ะ ไปค่ะฮะปิดร้าน1เดือนนะครับ แล้วไปเอาของจริงมานะครับ ห้ามเอาเป็นน้ำแกงส้ม น้ำอะไรนะ น้ำคลองค่ะ อ่ะ น้ำอะไร น้ำบ่อจระเข้ โฮ้ยเฮ้ย ผมไม่ไหว ขนาดผมกินผมไม่กล้าเลยนะ ผมไม่ยกโทษให้คุณหรอก ไปเข้าคุก อ้ายอย่าทำ อ้ายขอร้อง อ้าวเข้าคุกไป แล้วอย่าออกมานะ ให้ฉันนอนกินอยู่ที่นี่ ตลอดไป ไม่ใช่ ตอนปีหนึ่งอะฮะ ปีหนึ่งเลยเหรอ ใช่ แล้วเดี๋ยวฉันจะเอาไอ้คลองมาให้เธอกินบ้างอะอยู่ที่นี่มีให้มีความสุขละกันนะ ฮ่า ไปละ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บหน้า